สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Night of the Assassin ซึ่งเป็นเรื่องราวของนักฆ่าที่เก่งที่สุดที่แม้แต่ในหมู่นักฆ่าด้วยกันเอง เขาก็ถือว่ามีฝีมือห่างชั้นจากนักฆ่าทุกคนมากมาย จนในวันหนึ่งตัวเขานั้นเลือกที่จะวางมือและไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แต่ด้วยอดีตที่เขาเคยทำมันจึงได้มีพวกที่อยากลองของและพวกที่ตามล่าเขามาแบบไม่หยุดเช่นกันทำให้สุดยอดนักฆ่าคนนี้ได้ตอบแทนพวกมันอย่างสาสม ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปฉันติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับหนังได้เปิดเรื่องมาที่เกาหลีในสมัยราชวงศ์โชซอน หลังจากที่ได้ผ่านสงครามมานับไม่ถ้วน กฎหมายก็เริ่มที่จะไม่ได้รับใช้ประชาชนอีกต่อไป ในขณะที่เหล่านักการเมืองทะเยอทะยานก้าวหน้าทางด้านการเมืองขึ้นไปเรื่อยๆ พวกเขากลับไม่ลังเลที่จะสังหารผู้คนโดยการจ้างนักลอบสังหาร แต่ทว่าในเหล่าของผู้ลอบสังหารนั้นก็ยังมีคนที่เหนือธรรมดาอยู่ ชายคนนี้เป็นนักฆ่าที่เป็นตำนาน เขามีชื่อว่าอีนัน สุดยอดนักฆ่าในสมัยโชซอน ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครและทำงานให้ใคร คนที่กลายเป็นเป้าหมายของเขาสุดท้ายก็ต้องตายทุกคน และตอนนี้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าคิมมินคยอง ก็กำลังจะกลายเป็นเป้าหมายของอีนัน คิมมินคยองรู้สึกตัวว่ามีนักฆ่าเข้ามาหาเขาแล้ว จึงได้ถามว่าคึมส่งมางั้นเหรอ และคิมมินคยองก็พยายามเล่าเรื่องราวในอดีตให้กับอีนันฟัง แต่อีนันเขาก็ได้บอกเขาไม่สนใจ เขาไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาฟังนิทาน แต่คิมคยองเขากลับไม่ได้กลัวเลย เพราะว่าตอนนี้เขาได้จ้างนักลอบสังหารมาคุ้มกันเขาถึง 4 คน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้กลับกลายเป็นว่าอีนันใช้เพียงแค่ 5 กระบวนท่าสังหารคน 4 คนลงไปได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่เขายังไม่หอบด้วยซ้ำคิมมินคยองเริ่มร้องขอชีวิต แต่อีนันนั้นไม่สนใจและบอกว่าทุกคนล้วนก็ต้องตายกันอยู่ดีทำให้คิมมินคยองโกรธแค้นอีนันเป็นอย่างมาก และบอกว่าหลังจากที่อีนันฆ่าเขาแล้ว ครอบครัวของเขาจะตามล่าอีนันไปทั่วทุกที่ แม้แต่อีนันจะหนีไปนรก พวกเขาก็จะตามล่าอีนันแน่นอน พูดจบอีนันก็ได้สังหารคิมมินคยองลงไปทันที แต่แล้วอีนันเขากลับรู้สึกเจ็บที่อก อาการนี้เขาเป็นมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ไม่ได้ไปหาหมอสักที วันนี้จึงได้ตัดสินใจไปให้หมอตรวจดู หมอได้บอกกับอีนัน อาการของอีนันตอนนี้คืออาการเส้นเลือดอุดตัน และยังมีอาการใจสั่นอีกด้วย ร่างกายของอีนันตอนนี้ทนต่อกระบวนท่าการสังหารไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ถ้าอีนันยังฝืนจะใช้กระบวนท่าอีกแล้วก็ชีวิตของอีนันก็จะสั้นลงเรื่อยๆ แถมหมอก็ยังได้สั่งให้อีนันห้ามนอนกับผู้หญิงอีก แต่ถ้าอยากจะทำจริงๆ ก็ให้ทำช้าๆ และข่าวร้ายอีกอย่างหนึ่งก็คือ โรคนี้มันไม่มียารักษา มีเพียงตำนานที่บอกเอาไว้ว่า สมุนไพรที่อยู่เขาจางลิมที่มีชื่อว่ามาฮวังโซ จะช่วยรักษาอาการที่อีนันเป็นได้ในตอนนี้ แต่มันก็เป็นเพียงตำนาน ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสมุนไพรนี้มันมีอยู่จริงหรือเปล่า ก่อนจากกันหมอได้ให้ยานี้ไว้เป็นกรณีฉุกเฉิน ถ้ามีเหตุการณ์ต้องใช้กระบวนท่าหรือต้องใช้แรงจริง ๆ ก็ให้กินยานี้ แต่อย่ากินเยอะเกินไป ไม่งั้นหัวใจได้ระเบิดออกมาแน่ ส่วนในเรื่องที่อีนันเป็นนักฆ่า หมอเขาก็จะเก็บเอาไว้เป็นความลับ เพราะว่าเป็นจรรยาบรรณของหมอ ที่ต้องรักษาข้อมูลความลับของลูกค้า แต่หลังจากที่อีนันไปตรวจกับหมอเสร็จแล้ว เขากลับไม่กลัวตายเลย เขาได้ไปที่หอนางโลม เรียกหญิงคนนี้มาเพื่อที่จะฟันเธอ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าตอนนี้นักฆ่ากำลังแกะรอยเขาอยู่ นักฆ่ากลุ่มนี้แกะรอยจนมาถึงหมอคนนี้แล้ว สุดท้ายหมอก็ไม่สามารถรักษาความลับของอีนันเอาไว้ได้ แถมสาวที่อีนันกำลังจะฟันในตอนนี้ เธอนั้นเป็นนักล่าค่าหัว เพราะหลังจากที่อีนันฆ่าคิมมินคยอง ตัวของอีนันก็ถูกตั้งค่าหัวไว้สูงสุดๆ เธอจึงมาที่นี่เพื่อที่จะฆ่าอีนัน แต่แน่นอนว่าอีนันสามารถจัดการเธอได้แบบง่ายๆ พร้อมหนีออกมาจากหอนางลม มีนักฆ่าอีก2คนดักเขาเอาไว้ อีนันก็สามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย แต่จากที่อีนันใช้กระบวนท่ามากเกินไป ตอนนี้ใจของเขาก็เริ่มสั่นแรงขึ้นมาอีกครั้ง อีนันจึงเลือกที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้ก่อน และไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ปิดผนึกกระบวนท่าของตัวเองเอาไว้ และไม่ใช้มันอีกเลย จนเวลาได้ผ่านไปถึง1 ปี ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งใกล้กับเขาจ้างริม อีนันได้เดินทางมาที่เขาจ้างริมเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะตามหาสมุนไพรในตำนาน เขาได้นั่งหลับอยู่ภายในหมู่บ้าน แต่ระหว่างที่เขากำลังหลับอยู่นั้น เด็ก8คนนี้กลับย่องเข้ามาและขโมยของของอีนันไปทั้งหมด แม้แต่ดาบพวกเขาก็ยังเอาไปได้แบบง่ายๆ โดยที่อีนันนั้นไม่รู้ตัวเลย ก่อนที่อีนันจะรู้ตัวตื่นขึ้นมาของก็ไม่อยู่แล้วตอนนี้อีนันได้ออกเดินไปตามหมู่บ้านเรื่อยๆ จนได้มาเจอผู้หญิงคนนี้ เธอมีชื่อว่าซอนฮง โดนผู้ชาย3คนฉุดอยู่ เธอได้ขอร้องให้อีนันช่วย แต่พวก3คนนี้กลับบอกกับอีนัน นี่ไม่ใช่เรื่องของแกไปซะ อีนันก็ทำตามเดินผ่านไปแบบง่ายๆ ทำให้ซอนฮงเธอต้องหาทางรอดด้วยตัวเอง เธอตบหน้าพวกมันไปหนึ่งที และพวกมันก็โมโหเป็นอย่างมาก กำลังจะตบซอนฮงคืน แต่ในตอนนั้นกลับมีคนมาจับแขนพวกมันเอาไว้ ซึ่งก็คืออีนันนั่นเอง อีนันได้บอกกับพวกมันปล่อยซอนฮงไปเถอะ เธอก็ไม่ได้ดูสวยอะไรเลย แถมยังดูแก่อีกด้วย ทางที่ดีพวกแกน่ะไปซื้อเอาดีกว่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะให้เงินพวกแกไปแล้วกัน อีนันได้ล้วงกระเป๋าเพื่อหาเงิน แต่เขาก็ต้องพบว่ากระเป๋าเงินของเขาก็หายไปด้วยเช่นเดียวกัน เด็กพวกนั้นมันเอาสุดจริง มันเอาไปทุกอย่างเลย อีนันจึงได้บอกกับทั้ง3คนว่าตอนนี้กระเป๋าของเขานั้นโดนขโมยไป เอาอย่างนี้ปล่อยเธอไปก่อน เดี๋ยวเขาจะหาเงินมาให้ทีหลัง ทำให้ทั้ง3คนนี้ไม่พอใจ จากที่จะฉุดซอนฮง พวกเขากลับหันกลับมาและกระทืบอีนัน โดยอีนันก็ไม่ได้ขัดขืนเลยปล่อยให้พวกมันกระทืบ จนพวกมันพอใจและกลับไปเอง ซอนฮงก็ถึงกระบ่นอีนันว่าเธอน่ะคิดว่าเป็นคนที่มีฝีมือจึงขอให้ช่วย ถ้ารู้ว่ากากขนาดนี้เธอคงจัดการด้วยตัวเองไปแล้ว และด้วยความสงสารที่อีนันนั้นโดนกระทืบมา เธอจึงพาอีนันกลับมาที่บ้านของเธอ โดยเธอนั้นเปิดร้านอาหารและร้านของเธอก็มีชื่อว่าโรงแกง หาข้าวหาปลาให้กับอีนันกิน อีนันได้ลองชิมดู และเขาก็ตกใจมาก มันอร่อยสุดๆ กินหมดอย่างไวและหันไปบอกซอนฮงว่าขอเพิ่มอีกถ้วยหนึ่ง ซอนฮงก็ได้จัดให้ และแล้วลูกชายของซอนฮงก็ได้กลับมา เขามีชื่อว่าซิลบก ซิลบกที่กลับมาแล้วก็ได้บอกกับแม่ของเขาว่า บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าช่วยคนเร่ร่อนแบบนี้บ่อยๆ เนื่องจากในหมู่บ้านนี้คนเร่ร่อนติดฝิ่นนั้นเยอะมากๆซิลบกจึงกลัวว่าแม่นั้นจะเป็นอันตราย แต่ซอนฮงก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก พอดีว่าแม่เห็นเขาโดนกระทืบมาจึงสงสารและหาข้าวให้กินแค่นั้น โดยที่ไม่ได้บอกซิลบกว่าเธอนั้นเกือบจะโดนฉุด เป็นเวลาเดียวกันกับที่อีนันกินเสร็จพอดี เขาได้เดินมาหาซอนฮงและบอกว่าขอบคุณมาก เดี๋ยวจะเอาเงินมาจ่ายให้ทีหลัง แต่สิ่งที่ซอนฮงทำเธอได้ยื่นชามข้าวมาให้กับอีนันและบอกให้อีนันเอาไปเสิร์ฟให้กับลูกค้าของเธอหน่อย อีนันที่กำลังงงก็รับมาแบบงงๆและเอาไปเสิร์ฟให้แบบงงๆ จากนั้นก็เดินกลับมาหาซอนฮงอีกครั้งหนึ่ง จะกล่าวลาเธออีกครั้ง แต่ซอนฮงกลับยื่นผ้าให้และบอกว่าไปทำความสะอาดโต๊ะนั้นซะ อีนันได้ไปทำความสะอาดและเสิร์ฟอาหารให้กับซอนฮงอีกครั้ง คราวนี้ลูกค้าก็เรียกอีนันให้ไปเก็บของและขอน้ำให้กับเขา จนกลายเป็นว่าอยู่ๆอีนันกลายเป็นเด็กเสิร์ฟของร้านนี้เฉยเลย เขาทำงานจนเหนื่อยและจนถึงเย็น ซอนฮงก็ได้ขอให้อีนันไปตัดฟืนให้กับเขาอีก โดยแลกกับการที่เธอจะให้อีนันกินข้าวเย็นด้วยกันในคืนนี้ และอีนันก็ยอมที่จะทำตาม หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จ ซอนฮงก็ได้บอกกับอีนันว่าคืนนี้นอนที่นี่ก่อนได้เลย ออกเดินทางตอนนี้มันอันตรายเกินไป และขอเตือนไว้อีกอย่างหนึ่ง นอนที่นี่อย่าแตะต้องตัวเธอเด็ดขาด อีนันก็ได้บอกกับเธอมันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอน จากนั้นอีนันก็ได้เข้าไปนอนกับซิลบก ระหว่างที่อยู่กันสองคนซิลบกได้บอกกับอีนันว่าแม่ของเขาน่ะเป็นคนที่ดีมากๆเลย ถึงจะปากร้ายบ้างก็เถอะ เธอนั้นเป็นคนอบอุ่นชอบช่วยเหลือคนเร่ร่อนทำให้พวกเราน่ะยังจนอยู่แบบนี้ ด้วยความที่อีนันสงสัยอีกอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ซิลบกกำลังอ่านอะไรอยู่ซิลบกก็ได้บอกเขากำลังอ่านนิยายนักฆ่าเป็นนิยายที่ตัวเอกนั้นเป็นนักฆ่าเป็นคนที่เก่งมากๆสาวติดตรึมและหาเงินได้มากมายจากการกำจัดคนชั่วทำให้ซิลบกนั้นตัดสินใจโตขึ้นมาเขาจะกลายเป็นนักฆ่าออกไล่ล่าคนไม่ดีตามคำสั่งและหาเงินมาให้แม่เขาสบายๆอีนันจึงได้ถามเด็กน้อยซิลบกกลับไปแล้วถ้าเป้าหมายของนายมันไม่ใช่คนเลวล่ะพวกเขาอาจจะเป็นแค่คนธรรมดาและด้วยความที่ซิลบกยังเด็กอยู่เขาก็ยังไม่รู้อะไรมากเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้คนที่ถูกจ้างให้ฆ่าพวกมันต้องเป็นคนร้ายแน่นอนก่อนที่ทั้งสองคนนั้นจะเข้านอนและคืนนี้อีนันเขาก็ได้ฝันร้ายถึงอดีตของเขาเขาเคยถูกว่าจ้างให้ไปฆ่าคนธรรมดาเป้าหมายที่ไม่ใช่คนร้ายเป็นชาวบ้านทั่วไปเขาก็ฆ่ามาแล้วจนหนังได้ตัดภาพมาที่เช้าวันต่อมาอีนันได้ออกมาจากโรงแกงเดินทางเข้าเมืองมาหาคนรู้จักเก่าซึ่งชายคนนี้ก็รู้จักอีนันเป็นอย่างดีว่าอีนันนั้นเป็นนักฆ่าแถมเขายังเป็นคนดูแลเด็กหัวขโมยที่ขโมยของของอีนันมาก่อนหน้านี้อีนันได้มาขอของของเขาคืนพร้อมกับให้เงินชายคนนี้ไปและบอกกับชายคนนี้ว่าบนเขาจ้างริมได้ยินว่ามีสมุนไพรที่มีชื่อว่ามาฮวังโซอยากให้ขึ้นไปเอาสมุนไพรนี้มาให้กับเขาหน่อยแต่ชายคนนี้กลับบอกว่าบนภูเขาน่ะมันเป็นที่ตั้งของพวกโจรใครขึ้นไปบนเขาจ้างริมก็จะถูกฆ่าทุกคนแต่เขาจะลองดูแล้วกันว่าจะทำอะไรได้บ้างไหม ระหว่างนี้เขาได้เตือนอีนันไปว่ามีคนออกตามล่าอีนันมากมาย เพราะฉะนั้นให้อยู่เงียบๆเอาไว้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอย่าโดดเด่นรอจนกว่าเขานั้นจะได้สมุนไพรมาทำให้อีนันเลือกที่จะอยู่อย่างสงบ กลับมาโรงแกงหาซอนฮงบอกกับซอนฮงว่าเขาของานทำที่นี่ได้ไหมซอนฮงก็บอกว่าถ้าอยากจะเป็นเด็กเสิร์ฟร้านของเธอแล้วก็ต้องยิ้มให้เก่งกว่านี้ซิลบกก็ได้เข้าไปสอนอีนันยิ้ม และสุดท้ายอีนันก็ได้ทำงานที่ร้านโรงแกง จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพเข้ามาภายในเมืองหลวง ผู้คุมคนนี้ได้ถือข้าวมาให้กับนักโทษ2คนที่รอการประหาร แต่แทนที่เขาจะให้ดีๆ เขากลับเทชามข้าวลงพื้น และนักโทษคนนี้เขามีชื่อว่าโดชี เขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อโดชีมองลงไปที่พื้น ก็ได้เห็นว่ามันมีมีดตกอยู่ มันเป็นแผนของผู้คุมคนนี้ตั้งแต่แรกทำให้กลางดึกคืนนี้ โดชีและเบ๊ของเขาแหกคุกออกมาได้สำเร็จ สังหารผู้คุมที่เฝ้าอยู่หนึ่งคน พร้อมกับหนังได้ตัดภาพกลับมาที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ใต้เท้าคนนี้เขาเป็นหัวหน้าของที่นี่กำลังลงโทษลูกน้องที่ไม่สามารถจับพวกโจรได้สักที ทั้งที่รู้ว่าเมืองนี้น่ะมีพวกอาชญากรมากมาย และพวกลักลอบค้าฝิ่น แต่ลูกน้องกลับไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลย เขาจึงได้สงสัยว่าลูกน้องกำลังรับสินบนจากพวกมัน แต่เรื่องนี้เอาไว้ที่หลังตอนนี้พวกเราน่ะมีงานด่วน ใต้เท้าได้ให้คนสนิทที่มีชื่อว่าอีบัง อ่านจดหมายคำสั่ง ว่าตอนนี้โจรสุดโหดเหี้ยมเล่ห์เหลี่ยมจัดโดชีและคนสนิทของมันได้แหกคุกออกไปแล้ว สายได้รายงานว่ามันอาจจะมุ่งหน้าไปที่เขาจางริม เนื่องจากพี่ชายของโดชีมันมีชื่อว่าแพกกาเป็นหัวหน้าโจรบนเขาจางริม จึงเป็นไปได้สูงที่โดชีนั้นจะเดินทางไปที่เขาจางริม ให้นำกองกำลังไปดักทางเอาไว้ซะและจับตัวกลับมาให้ได้ทำให้ลูกน้องของใต้เท้าได้มาตั้งด่านที่นี่ เป็นเวลาเดียวกันกับที่ซิลบกและอีนันพระเอกของเรา เดินทางกลับบ้านหลังจากที่ซื้อของเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็ได้ขอตรวจบัตรอีนัน แต่อีนันก็บอกเขาลืมเอาไว้ที่บ้าน โชคดีที่เจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนจำอีนันได้ว่าอีนันนั้นทำงานที่โรงแกง จึงอนุญาตให้อีนันผ่านทางไปได้แบบง่ายๆ แต่พออีนันพาซิลบกกลับมาที่บ้านแล้วซิลบกกลับไข้ขึ้นซอนฮงจึงได้เช็ดตัวให้กับลูกชาย และออกมาทำกับข้าวเตรียมเปิดร้านพรุ่งนี้ อีนันที่สงสัยจึงได้ถามไปว่าแล้วพ่อของซิลบกน่ะไปไหน ซอนฮงได้บอกสามีของเธอเสียชีวิตไปแล้ว เขาขึ้นไปหาสมุนไพรที่เขาจางริม จากนั้นก็โดนพวกโจรบนเขาฆ่าตาย และซอนฮงจึงได้ถามกลับอีนันไปว่า แล้วอีนันน่ะทำงานอะไรมาก่อน แต่โดยเห็นท่าทางที่อีนันไม่อยากจะพูดซอนฮงจึงบอกว่าไม่เป็นไรลืมมันไปเถอะ งานในคืนนี้ของอีนันได้เสร็จแล้ว อีนันได้กลับมาภายในห้องของซิลบกและกำลังจะนอน แต่ซิลบกที่กำลังไข้ขึ้น เขากลับจับมืออีนันและเรียกอีนันว่าพ่อพร้อมกับหนังได้ตัดภาพมาที่ใต้เท้าหัวหน้าของหน่วยรักษาความปลอดภัย กลางดึกคืนนี้ขณะที่เขากำลังหลับอยู่นั้น เขาได้ตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อมาฉี่แต่แล้วกลับมีดาบเข้ามาจ่อคอเขาเอาไว้ นักฆ่าคนนี้ได้บอกกับใต้เท้าว่า มีคนฝากข้อความมาบอกกับใต้เท้า ว่าอาชญากรที่แหกคุกหนีไปโดชีน่ะ ให้ใต้เท้าทำยังไงก็ได้ให้โดชีข้ามไปที่เขาจ้างริมให้ปลอดภัย อย่าให้เขาโดนจับหรือเขาโดนฆ่าไม่อย่างนั้นนักฆ่าจะกลับมาอีกครั้ง และมาสังหารใต้เท้าและครอบครัวของใต้เท้า จากนั้นเขาก็ได้ถอยไปทันที และเช้าวันต่อมา เขาจึงเอาเรื่องนี้มาปรึกษาคนสนิทอย่างอีบัง ว่าจะเอายังไงดี อีบังจึงได้เสนอว่า เราก็ทำให้เจ้าหน้าที่ของเราที่เฝ้าทางหลักอยู่เมากันดีไหม ถ้าพวกเขาเมาโดชีก็จะสามารถผ่านด่านไปได้แบบง่ายๆใต้เท้าและครอบครัวก็จะปลอดภัยเพราะว่าโดชีนั้นปลอดภัยใต้เท้าก็บอกว่าอีบังน่ะเก่งมากคิดแผนนี้ขึ้นมาได้ดำเนินการเลยโดยที่ใต้เท้านั้นไม่รู้เลยว่าอีบังนี่แหละเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการแหกคุกของโดชีและยังเป็นคนจ้างนักฆ่าเข้าไปขู่ใต้เท้าเองอีกด้วยซึ่งนักฆ่าของเขาก็มีชื่อว่าทันกีเนื่องจากว่าอีบังแอบติดต่อแพกกาพี่ชายของโดชีและกับค่าจ้างทำให้โดชีนั้นแหกคุกได้สำเร็จทำให้ตอนนี้แผนขั้นแรกนั้นสำเร็จแล้วอีบังเดินทางเข้ามาหาลูกน้องของแพกกามารับค่าจ้างงวดแรกและบอกว่าอีกงวดหนึ่งรอรับหลังจากที่โดชีถึงแพกกาแล้วทันทีที่โดชีและแพกกาเจอกันความยิ่งใหญ่ของสองพี่น้องนี้จะกลับมาอีกครั้งส่วนแผนของอีบังมัน perfect สุดๆยังไงซะโดชีก็ไปถึงเขาจางริมได้แน่นอนและหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาที่โรงแกงอีนันที่กำลังทำความสะอาดโต๊ะอยู่นั้นซอนฮงก็ได้วิ่งเข้ามาพร้อมกับไก่ในมือและบอกว่าวันนี้เรามาทำไก่ต้มกันดีกว่าเนื่องจากซิวบกเพิ่งจะหายไข้เขาต้องการสารอาหารเพื่อที่จะฟื้นตัวแต่ในตอนนั้นลูกค้าสองคนกลับเดินเข้ามาและสองคนนี้ก็คือโดชีและลูกน้องนั่นเองพวกเขาได้มาถึงเขาจางริมเรียบร้อยแล้วมาที่โรงแกงพร้อมกับบังคับให้ซอนฮงทำอาหารให้กับพวกเขากินนั่นก็คือไก่ทั้ง3คนได้ยืนดู2คนนี้กินไก่อย่างอร่อยอร่อยแถมพวกมันก็ยังหัวเราะเยาะพวกเขาด้วยโดยเฉพาะลูกน้องของโดชีนี่กลางสุดๆส่วนโดชีที่อิ่มแล้วก็ได้เรียกซิวบกเข้ามาใกล้ๆบอกซิวบกว่าพวกเขาน่ะไม่ใช่คนไม่ดีหรอกและเอาเงินให้กับซิวบกไปซื้อขนมกินแต่ในตอนนั้นซิวบกกลับเลือกที่จะคว้ามีดออกมาแทงไปที่โดชีโดชีนั้นสามารถจับมีดไว้ได้ทันและผลักซิวบกออกมาถามซิวบกว่าทำแบบนี้ทำไมซิวบกจึงได้บอกเขานั้นจำได้ว่าโดชีนี่แหละเป็นคนฆ่าพ่อของเขาบนเขาและโดชีตอนนี้เขาโมโหมากที่เขานั้นเลือดออกเขาได้สั่งให้ลูกน้องไปตัดแขนซิวบกจับซอนฮงเอาไว้และให้ซอนฮงดูลูกชายของตัวเองโดนตัดแขนในตอนที่ลูกน้องของมันกำลังจะลงมืออีนั้นก็ได้เอามีดทำครัวเข้ามาขวางดาบเอาไว้และฟันดาบของมันจนหักเป็น2ท่อนจากนั้นก็ใช้มีดจิ้มเข้าไปที่อกของมันมันได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนโดชีที่เห็นว่าลูกน้องเป็นแบบนั้นจึงได้ไปหยิบดาบมาและจะเข้ามาจัดการอีนันอีนันได้ปัดดาบมันโดยมีดทำครัวและทำการเฉือนคอมันเข้าไปจนตอนนี้โดชีเสียชีวิตไปแล้วส่วนลูกน้องของโดชีจากที่ทำตัวกลางตอนนี้นั้นกลัวมากๆพยายามคลานหนีแต่ว่าอีนันก็เดินตามใช้มีดทำครัวจัดการมันตามลูกพี่มันไปอีกคนนึงจากนั้นอีนันก็ได้รีบลากศพสองคนนี้ไปเพื่อฝังซิวบกก็ได้เข้ามาขอบคุณอีนันที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้แต่อีนันก็ได้บอกกับซิวบกห้ามพูดเรื่องนี้อีกเด็ดขาดจนหนังได้ตัดภาพมาที่วันต่อมาอีบังที่กำลังรอฟังข่าวว่าโดชีถึงเขาจ้างริมแล้วตัวของอีบังกลับได้รับข่าวร้ายแทนว่าตอนนี้โดชียังไม่ถึงเขาจ้างริมเลยทำให้อีบังต้องออกตามหาโดชีด้วยตัวของเขาเองเขาได้เดินทางมาที่โรงแกงเพราะเป็นทางที่โดชีน่าจะผ่านมาที่นี่นั่งกินข้าวร้านของซอนฮงสักพักหนึ่งก็ได้ถามซอนฮงว่าเคยเห็นคนในรูปนี้บ้างไหม แต่ซอนฮงเธอกลับบอกว่าไม่เคยเห็น แน่นอนว่าอีบังนั้นรู้ว่าเธอโกหก และถามว่าซิลบกตอนนี้อยู่ที่ไหน เธอจึงบอกว่าซิลบกเขาไปซื้อของในหมู่บ้าน อีบังจึงได้เปลี่ยนเป้าหมาย บอกให้ทันกีเขาไปจับซิลบกมาสอบสวน โดยความที่เป็นเด็กและโดนผู้ใหญ่ข่มขู่ซิลบกจึงได้บอกทุกอย่างไป ว่าตอนนี้โดชีนั้นเสียชีวิตไปแล้ว พร้อมกับบอกจุดที่ฝังโดชีเอาไว้ด้วย พวกเขาได้เข้ามาที่นี่พร้อมกับขุดศพโดชีขึ้นมา ตอนนี้อีบังรู้แล้วว่าเขาซวยแล้ว เป็นแบบนี้หัวหน้าโจรแพ็กกาได้ออกตามล่าเขาแทนแน่ เพราะว่าแผนทั้งหมดนี้อีบังเขาเป็นคนคิด เขาจึงต้องหาทางออกด้วยตัวของเขาเอง และจากการตรวจสอบศพของโดชี เขากลับพบว่าโดชีนั้นถูกสังหารโดยกระบวนท่าเพียงแค่กระบวนท่าเดียว มันมีคนเก่งขนาดนี้อยู่ภายในหมู่บ้านได้ยังไง คนเดียวที่พอจะรู้ก็คือชายคนนี้ ซึ่งก็คือคนที่อีนันฝากให้หาสมุนไพรมาฮวังโซให้นั่นเอง เขาได้เข้ามาถามว่าใครกันที่พอจะเก่งฆ่าโดชีด้วยกระบวนท่าเดียว แต่ชายคนนี้กลับไม่พูดอะไรเลยทำให้อีบังได้สั่งให้ทันกีจัดการกับเขาซะ เกิดการต่อสู้กันเกิดขึ้น และชายคนนี้ก็ได้แขนขาดโดยทันกีเป็นคนชนะ พร้อมกับขู่เขาไปอีกด้วยว่า เขาจะทำการตัดแขนและขาเด็กที่เขาดูแลอยู่ ถ้าไม่อยากให้เป็นแบบนั้นก็บอกมาซะว่าใครเป็นคนฆ่าโดชี เขาจึงต้องจำใจบอกไปทุกอย่างว่าคนที่ฆ่าโดชีคืออีนันนักฆ่าระดับตำนานที่ตอนนี้ได้มาอาศัยอยู่ที่นี่ เพื่อตามหาสมุนไพรที่มีชื่อว่ามาฮวังโซ จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาฝั่งของอีนันและซอนฮง เธอที่ร้อนใจเป็นอย่างมากว่าซิลบกยังไม่กลับมาที่บ้าน แต่อีนันก็สังเกตเห็นบรรยากาศที่มันผิดปกติ เขาได้ถือมีดทำครัวออกไป และบอกให้คนที่อยู่ในเงาออกมาซะ ทันกีและลูกน้องเดินออกมา ชักดาบเตรียมจะต่อสู้กับอีนัน แต่ทว่าอีบังก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้และบอกว่านี่คืออีนันนะนักฆ่าระดับตำนาน พวกนายสู้กันพวกนายอาจจะตายหมดเลยก็ได้ เขามาที่นี่แค่อยากจะมาเจรจากับอีนัน โดยบอกกับอีนันว่าคนที่อีนันเพิ่งจะฆ่าไปมีชื่อว่าโดชี พี่ชายของมันมีชื่อว่าแพ็กกาเป็นหัวหน้าโจร และตัวเขาก็กำลังหาทางกำจัดแพ็กกาอยู่ ปล่อยไปแบบนี้แพ็กกาต้องฆ่าเขาแน่ เพราะฉะนั้นเขาก็แค่ต้องฆ่าแพ็กกาก่อนก็เท่านั้น จึงอยากจะชวนให้อีนันมาเข้าร่วมกับเขาจัดการกับแพ็กกาซะ โดยแลกกับการที่เขาจะปล่อยตัวซิลบกกลับมา และเอาสมุนไพรมาฮวังโซให้กับอีนันทำให้ตอนนี้อีนันต้องรับงานของอีบัง เช้าวันต่อมาอีนันได้ไปเอาดาบของเขาที่ซ่อนเอาไว้ และซอนฮงก็ได้เดินเข้ามาคุกเข่าลงจับขาอีนันและขอร้องอีนันขอร้องให้ช่วยซิลบกกลับมาให้ได้นะ หลังจากนั้นอีนันก็เดินทางเข้ามาหาคนที่โดนตัดแขนเมื่อคืน เขาได้บอกกับอีนันเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกเรื่องของอีนันแต่ถ้าอีนันอยากจะฆ่าเขาก็ได้เลย แต่อีนันกลับไม่ทำแบบนั้น และขอให้ชายคนนี้เล่าเรื่องอีบังให้ฟังหน่อย และแท้ที่จริงแล้วอีบังเขาไม่ใช่แค่เจ้าหน้าที่ราชการธรรมดา เขานั้นเป็นถึงหัวหน้ากลุ่มนักดาบที่เก่งมากๆกลุ่มหนึ่ง ใช้งานราชการบังหน้าและควบคุมกลุ่มนักดาบอยู่เบื้องหลัง แอบค้าฝิ่นอยู่เบื้องหลัง จากนั้นก็ทำให้คนติดฝิ่นติดหนี้เขาและทำการยึดที่ดินของพวกเขา และคนที่ส่งฝิ่นให้กับอีบังก็คือแพ็กกา แถมแพ็กกาก็ยังชอบขู่อีบังอีกด้วยว่าจะหยุดส่งฝิ่นให้กับอีบัง มันทำให้อีบังเป็นรองแพ็กกามาโดยตลอดทำให้ตอนนี้อีบังนั้นต้องการจะกำจัดแพ็กกา จากนั้นเขาก็ได้เตือนพระเอกไปว่ารับข้อเสนอของอีบังมาแบบนี้อย่าคิดว่ามันจะทำตามที่พูดล่ะแต่อีนันกลับไม่กลัวและบอกถ้ามันไม่ทำตามที่พูดเขาจะกำจัดอีบังซะแต่ก่อนจากกันชายคนนี้ได้เตือนอีนันไปว่าอย่าดูถูกนักดาบแถวนี้ล่ะจากนั้นอีนันก็เดินทางขึ้นเขาไปเพื่อจัดการกับแพ็กกาส่วนในฝั่งของอีบังก็ได้อยู่กับลูกน้องของแพ็กกาอีกหนึ่งคนและได้ขายประกันให้กับลูกน้องของแพ็กกาว่าถ้าหากมาร่วมมือกับเขาแล้วก็เขาจะให้มันขึ้นไปเป็นหัวหน้าของกลุ่มโจรเพราะตอนนี้เขาได้ส่งนักฆ่าไปจัดการกับแพ็กกาแล้วสิ่งที่ชายคนนี้ต้องทำก็คืออย่าปล่อยให้คนที่จัดการกับแพ็กการอดลงมาจากเขาได้จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาในฝั่งของอีนันเขาได้มาถึงค่ายของแพ็กกาแล้วตัวเขาได้ลอบสังหารลูกน้องของแพ็กกาลงไปทีละคนจนในที่สุดเขาก็ได้เข้ามาถึงห้องของแพ็กกาแต่ในฝั่งของแพ็กกากลับไม่กลัวอะไรเลยได้เดินเข้าไปเผชิญหน้ากับอีนันอีนันได้ใช้ดาบของเขาแทงเข้าไปที่ท้องของมันแต่มันกลับทำเหมือนว่าไม่รู้สึกอะไรเอาหัวโขกอีนันเข้าไปที่หน้าและเอาหัวโขกเข้าไปที่อกของอีนันทำให้อีนันนั้นเจ็บที่อกเป็นอย่างมากจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มที่จะเข้าต่อสู้กันในขณะที่แพ็กกาฟันเข้ามาใส่อีนันอีนันเขาได้ก้มลงและไปตัดเส้นเอ็นร้อยหวายของแพ็กกาทั้งสองข้างแพ็กกาไม่สามารถยืนขึ้นได้แล้วทำให้อีนันสามารถเผด็จศึกแพ็กกาลงไปได้และหนีออกมาจากค่ายของแพ็กกาแต่ทว่าเบื้องหน้าของเขาตอนนี้อีบังก็ได้พาพรรคพวกของเขารวมถึงกลุ่มโจรที่เขาติดต่อไว้เมื่อคืนเข้ามาเพื่อจะจัดการกับอีนันเพราะว่าตัวของอีบังรู้ดีว่าหัวใจของอีนันน่ะอยู่ได้อีกไม่นานแล้วสู้โดยจำนวนคนแบบนี้เขานั้นมีโอกาสชนะแน่ๆพวกกลุ่มโจรประมาณ20คนเข้ามาจากข้างหน้าและหลังของอีนันแต่ทว่าอีนันกลับใช้กระบวนท่าของเขาจัดการพวกมันลงไปทีละคนทีละคนหัวหน้าโจรที่เห็นดังนั้นจึงอยากจะวิ่งหนีเขาหันหลังกลับมากลับได้เจอกับทันกีทันกีได้ขู่พวกมันว่าถ้าใครคิดจะวิ่งหนีเขาจะฆ่ามันซะนั่นทำให้พวกกลุ่มโจรต้องเข้าไปจัดการกับอีนันต่อแต่ก็เหมือนเข้าไปให้อีนันจัดการเล่นส่วนในฝั่งของอีนันที่ฆ่าคนไปแล้วกว่า20คนตอนนี้อาการหัวใจของเขาก็เริ่มจะออกมันเต้นรัวจนแทบจะระเบิดออกมาและในที่สุดเขาก็มาถึงขีดจำกัดแล้วอีนันได้ล้มลงสติของเขาเริ่มเลือนลางและเขาก็ได้สลบไปอีบังที่เห็นดังนั้นจึงได้สั่งให้ลูกน้องคนที่เหลือจับตัวอีนันล่ามโซ่เอาไว้และขนกลับไปที่ฐานส่วนหัวหน้าโจรตอนนี้เขานั้นก็ยังไม่ตายและในที่สุดเขาก็กลายเป็นหัวหน้าโจรคนใหม่แต่ว่าอยู่ใต้อำนาจของอีบังอีนันได้ฟื้นขึ้นมาและพบว่าตัวเองนั้นกำลังโดนล่ามโซ่คนที่อยู่ตรงหน้าของเขาก็คือทันกีพร้อมกับมีชายอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาหาอีนันเพื่อจะตัดข้อเท้าของอีนันแต่ว่าอีนันกลับสามารถล็อกตัวมันได้และกัดเข้าไปที่คอไม่นานชายคนนี้ก็ได้สิ้นใจไปแถมทันกีก็ยังได้ให้กุญแจมือกับอีนันให้อีนันนั้นปลดกุญแจมือของตัวเองออกเนื่องจากทันกีเขาอยากจะพิสูจน์ความเก่งของตัวเองตัวเขานั้นไม่เคยแพ้ใครมาก่อนถ้าเขาสามารถเอาชนะอีนันไปได้เขาก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดภายในโชซอนทำให้อีนันได้บอกว่าคิดว่าจะชนะเขาได้หรือไงแต่ทันกีเขาก็ไม่สนอยู่แล้วไม่ว่าจะแพ้หรือว่าชนะถ้าเขาแพ้เขาก็แค่ตายเขาไม่ได้สนใจชีวิตหลังความตายอยู่แล้วแต่ถ้าเขาชนะได้เขาก็แค่กลายเป็นตำนานอีนันได้จัดให้ปลดกุญแจมือและถือดาบขึ้นมาทันกีได้บอกกับอีนันเขาจะฆ่าอีนันภายใน10กระบวนท่าและอีนันก็ได้สวนกลับไป มันไม่นานขนาดนั้นหรอก พวกเขาได้เริ่มต่อสู้กัน 4 กระบวนท่าแรกอีนันนั้นหลบได้ทุกกระบวนท่า แต่พอถึงกระบวนท่าต่อไปอีนันโดนแทงเข้าไปโชคดีที่แผลนั้นไม่ลึกเป็นฝั่งของทันกีที่เหนือกว่าและตอนนี้ทันกีเขาได้เริ่มกระบวนท่าต่อไป เขาได้แทงเข้าไปใส่อีนันอีกครั้งหนึ่ง อีนันได้ใช้ดาบรับเอาไว้ได้ แต่ว่าทันกีกลับกดดาบของเขาลง อีนันโดนเฉือนเข้าไปที่หัวไหล่และเขาก็ได้คุกเข่าตอนนี้ทันกีเตรียมตัวที่จะเผด็จศึกแล้ว จนในตอนนั้นเขารู้สึกว่าเขานั้นโดนแทง เมื่อมองลงไปแล้วเขากลับพบว่าอีนันเขานั้นมีดาบอีกหนึ่งเล่ม และแทงเข้าไปที่หัวใจของทันกีอย่างจัง เป็นกระบวนท่าลอบสังหารที่ทันกีไม่สามารถต่อต้านได้เลย จากนั้นทันกีก็ได้เสียชีวิตลง อีนันได้ออกเดินตามหาอีบังแต่ก็ไม่เจอ เขาได้เข้าไปภายในห้องห้องนี้ เจอกับศพคนคนหนึ่งที่นอนอยู่ เขาก็คือซิลบกนั่นเอง ตอนนี้ซิลบกเสียชีวิตไปแล้ว อีนันได้เอาศพของซิลบกกลับมาหาซอนฮง เธอได้เห็นลูกชายเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา เธอก็ได้เสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อตั้งสติได้แล้วก็ได้เข้ามาทำแผลให้กับอีนันพร้อมกับเอาเงินทั้งหมดที่เธอเก็บเอาไว้ เอามาให้กับอีนันบอกกับอีนันว่านี่คือเงินที่เธอเก็บเอาไว้เพื่ออนาคตของซิลบก แต่ตอนนี้มันไม่จำเป็นอีกแล้ว เธออยากจะใช้เงินนี้ขอจ้างอีนันไปจัดการกับคนที่เป็นคนฆ่าซิลบก จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพกลับมาในฝั่งของอีบัง เขาได้กลับมาที่ค่ายของเขาและได้เจอว่าตอนนี้ทันกีเสียชีวิตไปแล้ว เขาจึงได้เรียกกลุ่มนักดาบของเขาทุกคนมาที่นี่เพื่อคุ้มกันเขา รวมถึงหญิงสาวนักฆ่าคนนี้ด้วย คนที่พยายามฆ่าอีนันในหอนางโลม ซึ่งเธอนั้นก็ยังไม่ตายเพียงแค่เสียตาไปหนึ่งข้าง เธอเข้ามาหาอีบังและบอกว่าเธอนั้นจะจัดการกับอีนันให้ และเธอก็แค้นอีนันเป็นอย่างมาก พร้อมกับดูเหมือนว่าเธอนั้นจะไม่ใช่คนธรรมดา ดวงตาของเธอสามารถบังคับผู้คนได้ แต่แล้วอยู่ๆข้างนอก พวกโจรก่อนหน้านี้ และหัวหน้าโจรคนใหม่ มันก็ได้พาโจรลงมาจากภูเขาทุกคนมาล้อมหน้าบ้านของอีบังเอาไว้ ความตั้งใจของเขาก็คือจะขู่ให้อีบังนั้นกลัว และแสดงให้เห็นว่าใครใหญ่ แต่ไม่ได้ต้องการจะฆ่าอีบัง แค่อยากให้อีบังกลัวเขาและค้าขายฝิ่นกับเขาเหมือนเดิม อีบังก็รู้แผนของหัวหน้าโจรดี และเขาก็ไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำปล่อยให้พวกมันรออยู่ที่หน้าบ้านแบบนั้นจนมืด แต่แล้วอยู่ๆเสียงหน้าบ้านของอีบังมันกลับมีเสียงการต่อสู้เกิดขึ้น ก่อนที่ไม่นานมันจะได้เงียบลง มีคนคนหนึ่งเปิดประตูเข้ามา คนคนนั้นก็คืออีนันนั่นเอง เขาได้สังหารโจรภูเขาไปแล้วทุกคน พร้อมกับเอายาซองหนึ่งออกมากิน ซึ่งยานี้มันเป็นยาที่หมอให้มาตอนต้นเรื่อง ถ้ากินเข้าไปเขาจะมีแรงอีกครั้ง แต่ผลกระทบก็คือหัวใจนั้นแทบจะระเบิด อีบังที่เห็นอีนันได้สั่งให้ลูกน้องของเขาที่เป็นนักดาบทุกคนเข้าไปรุมจัดการกับอีนัน พวกเขาได้เข้ามาจัดการกับอีนัน แต่กลับโดนอีนันฆ่าลงไปทั้งหมด นักฆ่าสาวที่เห็นดังนั้น จึงได้สั่งให้ลูกน้องของเธอเข้าไปจัดการกับอีนัน แต่ก็เหมือนเดิมโดนอีนันจัดการลงไปได้ทุกคน แต่แล้วดวงตาของเธอกลับกลายเป็นสีแดง เธอได้โบกมือขึ้นมา คนที่น่าจะตายไปแล้วกลับฟื้นขึ้นและเข้าต่อสู้กับอีนันอีกครั้ง เธอสามารถควบคุมลูกน้องของตัวเองได้ ให้ไม่รู้จักกลัวตายและไม่รู้จักเจ็บ พวกมันได้ทุ่มสุดตัวเข้าไปจัดการกับอีนันทำให้อีนันต้องเปลืองแรงเป็นอย่างมากเพื่อจัดการกับคนกลุ่มนี้ จนในที่สุดยาที่เขากินไปมันก็ได้หมดฤทธิ์อีนันได้หมดแรง และนักฆ่าสาวก็เดินเข้ามาหาอีนัน และกำลังล้างแค้นอีนันโดยการใช้ดาบของเธอแทงเข้าไปที่ท้องของอีนันแต่อีนันกลับลุกขึ้นมาใช้ดาบของเขาแทงสวนเข้าไปที่ตัวของเธอทำให้เธอนั้นเสียชีวิตและล้มลงอีบังที่เห็นภาพสยดสยองต่อหน้าอีนันคนเดียวฆ่าคนทุกคนที่อยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นโจรภูเขานักดาบของเขาทุกคนรวมถึงนักฆ่าของผู้หญิงที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้ด้วยอีบังไม่อยู่และตอนนี้เขาเริ่มวิ่งหนีทันทีแต่แล้วกลับมีคนเข้ามาขวางทางเขาไว้นั่นก็คือคนที่เขาไปตัดแขนก่อนหน้านี้นั่นเองซึ่งอีนันเขาไม่ได้มาที่นี่คนเดียวเขาได้ไปขอให้ชายคนนี้มาช่วยอีบังจึงวิ่งเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งแต่ก็ต้องถูกซ่อนฮงดักหน้าเอาไว้เธอได้ใช้มีดทำครัวแทงเข้าไปที่ท้องของอีบังเขาได้รับบาดเจ็บอย่างหนักและก็ได้ล้มลงจากนั้นซอนฮงจึงรีบไปช่วยอีนันออกมาซึ่งตอนนี้อีนันนั้นสภาพแย่มากๆกึ่งเป็นกึ่งตายเธอได้รีบพาอีนันหนีออกไปจากหมู่บ้านนี้ก่อนจะเช้าจากนั้นรัฐบาลก็ได้เข้ามาลงพื้นที่แห่งนี้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนภูเขาและพวกนักดาบที่ค้าฝิ่นทำให้คืนนี้กลายเป็นตำนานและถูกเรียกขานกันว่าคืนแห่งนักลอบสังหารจนเวลาได้ผ่านไปนานหลายเดือนเรื่องราวของคืนนี้ก็ยังกลายเป็นตำนานอยู่ดีนักเล่าเรื่องคนนี้เขาได้เข้ามาภายในหมู่บ้านนี้และเล่าเรื่องคืนนั้นให้กับคนในหมู่บ้านฟังโดยถ้าคนในหมู่บ้านอยากจะรู้เรื่องต่อก็ต้องจ่ายเงินเข้ามาโดยเรื่องเล่าของเขานั้นได้บอกว่าอีบังที่ถูกซอนฮงแทงเข้าไปอย่างจังเขานั้นยังไม่ตายและยังสามารถรอดชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้ส่วนในฝั่งของอีนันที่กึ่งเป็นกึ่งตายซอนฮงก็ได้พาเขาหนีไปและคาดกันว่าเขาอาจจะตายไปแล้วในตอนนั้นกลับมีทหารคนเล่าเรื่องเอาไว้คนที่นำทหารมาก็คืออีบังนั่นเองเขารู้สึกว่าคนเล่าเรื่องดูจะรู้มากผิดปกติและก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆคนเล่าเรื่องนั้นรู้ว่าอีนันนั้นอยู่ที่ไหนในตอนนี้เขาถูกบังคับให้พาอีบังไปหาอีนันจนได้มาถึงบ้านริมภูเขาหลังนี้พวกเขาได้บุกเข้าไปแต่ก็ไม่เจอใครอยู่ภายในบ้านแต่อีบังรู้ตัวอีกทีนึงลุงน้องของเขากลับโดนฆ่าไปหมดแล้วและคนคนนี้ก็ยืนอยู่ข้างหลังของอีบังอีนันนั่นเองพร้อมกับนักเล่าเรื่องที่ยืนอยู่ข้างๆอีนันแท้ที่จริงแล้วพวกเขานั้นเป็นพวกเดียวกันและก็ใช้คนคนนี้เป็นตัวล่อเพื่อล่ออีบังมาให้กับอีนันจัดการส่วนอีนันที่เขารอดมาได้ทั้งที่สภาพเป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่โจรโดนกำจัดไปหมดแล้วก็เป็นนักเล่าเรื่องนี้แหละที่ขึ้นไปบนภูเขาและได้เจอกับมาฮวังโซและเอามารักษาอีนันทำให้อีนันรอดชีวิตมาได้และอาการป่วยของเขาก็ได้หายไปแล้วนักฆ่าระดับตำนานฟื้นตัวเต็มร้อยและตรงเข้าไปจัดการกับอีบังจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงครับในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 5.4 คะแนนส่วน Rotten Tomato ให้ไปที่ 60% สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ